กด subscribe ยัง กดเดี๋ยวนี้ไม่งั้นต่อยหน้ามึงนะ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้อยู่ในรายการ Pet Go มาเล่นเกมตอน เที่ยงคืน โอ้โห มาสรุปเด็กของ Pet Go นะครับว่าเขาเด็กหลากหลายครับซึ่งคลาส หัวใจพังเพลงหนึ่งนิ้ว แล้วก็วาเลนไทน์ แล้วก็ บลาบลาบลา มีเอาแล้วก็ ต่างๆนะครับซึ่งเขาอัปเดตมาใหม่คือ เรื่องของเขาเน้นเป็น กิจกรรมของ ซื้อของซื้อซื้อ ซื้อตัดออก ซื้อของซื้อของ เที่ยวก่อนนอน ก่อนนอนคิดว่าแม่ตัดคลิปว่ะ โอเคตัดออกแค่ไม่เกี่ยวละ ทางนี้ มันเลยถ่ายหมดละ ซึ่งเขาอัปเดตแล้วเนาะก็คือ เหมือนผมก็แบบผมเห็นว่ามี ทางยาวขึ้นก็อัปเดตตรงนี้ใหม่นะครับตรงนี้ ปกติจะเป็น3อันนี้เหลือเพิ่มมาเป็น5คือเพิ่มมาจาก2น้ำยาอันนี้ไม่รู้ว่ามันที่เขาปรับรูปร่างใหม่ อันเก่าจะเป็นแบบนี้ แต่นี่เขาปรับใหม่เป็นแบบนี้ แล้วปรับทำไม ทำไมก็มัน เก็บไว้ทำไมวะ ลองทิ้งไว้ทำไมวะ ไม่เอา ลองไว้ทำไม 30กล่องไปเก็บเลย30กล่องไอ้30ไข่ ไม่ดี เอาไง สรุปสำหรับเกมเลยคือ ตรงนี้ตรงนี้มันมีอยู่ตรง มันมีอยู่แล้วใช่ เราจะได้เป็นแบบตรงนี้แล้วก็ได้เพิ่มแค่ตรงนี้เพราะว่าเป็นวันในไทย เออใครโสดเท่าไหร่ก็อย่าลืมดูคลิปนี้ด้วยนะ กบโสด โสดแต่ไม่มีแฟนเลยนะ ไม่ได้พูดกับผมว่าพี่ทำไมผมไม่ทำไมพี่ไม่มีแฟนผมมีแฟนนะ ใครไปพูด เรื่องเกินนี้ซึ่ง อยู่ตรงนี้ หลังเล่นไง พอมันอยู่ตรงนี้ โอเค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 เข้าใจ ซื้อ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 โอเค ซื้อเอาไว้ อ่ะมันต้องเหรียญจะตันเหมือนที่เดิมอยู่ที่เดิม ส่วนตรงนี้ก็ปรับไปอุ้ยน่ารัก มา ถ่ายลงให้ แหมก็พูดคำหยาบเลยกู แนวอัปเดตเข้ามาใหม่เลย มันอะไรเพิ่มเข้ามาใหม่เยอะ โอ้ตัวนี้ก็เป็นจุดใหม่เกมจะแหลก ก็จะมีประมาณนี้สำหรับอัปเดตไป ไม่เหมือนการเดินทางที่เราต้องวนไปเรื่อยๆอุ้ยมันแสน เหมือนจะเปิดได้มาตัว แต่ยากในช่วงนี้สำหรับ เช็ดเกมไม่ใช้โคตรเยอะ แล้วหลังก็จะใช้แพงมากขึ้นนะ มันแสนอะไรเงี้ย กลับไปดีๆกูว่า อันนี้น่าจะ AFK เพราะว่า เขาเตรียมมาใหม่ก็เราต้องเล่น คือบางตัวมันแพงเกิน ยังไงต้องเล่น ก็ทันแน่นอน แบบนี้ไม่ไหวหรอก ดูดีใช้เยอะแล้วก็ใช้แพงด้วย แล้วก็ใครอยากซื้อนี้ซื้อได้กับมัน มีเยอะนะ โอเคทีนี้ก็จะมีประมาณนี้ ส่วนไอ้ที่ ที่มันยังต้องเล่นไม่ไหว นะ ทีนี้ก็มีเวลาตัดคลิปแล้วก็เดี๋ยวจะทำคลิปไป ก็เอาไว้ปีหน้าไอ้เดือนหน้า ก็เปิดสุดๆ ในตรงนี้ก็ สัตว์นี้ก็ ไม่รู้จะมีอะไรบ้าง ตอนนี้ก็เวลา ที่คืนที่สุด รีบอ่านรีบไปนอน อาจจะรีบอ่านแล้วก็รีบไปนอนเพราะว่า แต่คิดเสร็จน่าจะไปนอนเพราะว่าตอนนี้ผมไม่นอน เป็นตัวอายุ12 23ต้องนอนดึกมาก ต้องไม่วันนี้นอนดึกได้อันนี้ห้องนอนดึกเลย สำหรับคลิปนี้ก็ไม่เพียงแค่นี้ครับ เดี๋ยวผม ก็ว่าวันเสาร์วันมี stream นะครับ ซึ่งก็อย่าลืมเข้ามาดูกันด้วยนะ สำหรับคลิปนี้พอเจอใหม่คลิปหน้าผม สับช่อง Newchannel กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบาย